สวัสดีค่ะ พบกับ pemikaz อีกแล้วเคยนะคะ เฮ้ย ตายแล้วฉันที่ทำ favorite มา2 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ รอบนี้เบคจะจัดเต็มนะคะกับ favorite เดือนพฤษภาคมนี้นะคะว่าเรามีอะไรมารีวิวว่าอะไรที่ใช้แล้วดีใช้แล้วเด็ดใช้เรื่อยๆ ใช้ ever ever นะคะ อยากรู้มีอะไรไปดูกัน Cosmagic Define Back and Body นี่เองค่ะ นางเป็นสเปรย์ฉีดหลังฉีดสิวอารมณ์ประมาณกับออกซิเคียวค่ะ แต่ว่ามันจะดูชุ่มชื่นแล้วก็ดูเบาบางกว่านี่เองค่ะ ทุกครั้งเวลาฉีดออกซิเคียวอะค่ะมันค่อนข้างแสบจมูกมากๆเลยทำให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยมันแบบฉีดครั้งนึงคือแบบเป็นการทรมานมากๆเลยแบบรู้สึกว่าเป็นพบตัวนี้มานะคะว่าเป็นตัวที่ฉีดแล้วเบาบางมากที่สุดราคาไม่หนีกันเลย250 บาทดูระบบของสเปรย์นะคะ แล้วฟองเนื้อน้ำเป็นแบบนี้ เป็นกลิ่นแบบ ละมุนละมุนนิดนึงไม่ได้เป็นกลิ่นน้ำหอมค่ะเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายมากๆเลยนะคะ ว่าใครมีอารมณ์แบบสิวเยอะแล้วอยากใช้ตรงนี้สิวหลัง สิวหน้าอก สิวสเตียรอยด์อะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูตัวนี้ได้นะคะมันจะช่วยระดับหนึ่งคือ ถ้าสำหรับคนที่เป็นสิวสเตียรอยด์อาจจะแบบว่าปะทุออกมาก่อนแล้วค่อยๆยุบลงไปนะคะสำหรับน้องสิวธรรมดาก็อาจจะว่า ลดการขึ้นของสิวให้น้อยลง งานสิวผ่านไปขอมาด้วยที่งานกันแดดนิดนึง Chou Mineral protection SPF 50 PA 3 บวกนี่เองค่ะเพราะตัวนี้เป็นกันแดดที่เลอค่าอลังการงานสร้างในด้านการคุมมันมากที่สุดในโลกของเป๊ปในช่วงนี้เลยเป๊ปรู้สึกว่าแบบใช้มาประมาณ 2 เดือนตั้งแต่ได้มาตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะว่าโอ้ได้มานานแล้วจริงๆได้มาก่อนสงกรานต์แต่ก็ไม่มีเวลาแบบไม่ได้ใช้จริงจังแต่ว่าได้ใช้เรื่อยๆแต่ไม่ได้ทำรีวิวสักทีก็แบบเอาเป็น favorite ละกันนะคะ มาดูเนื้อนิดนึงแล้วกันเนาะเห็นไหมเอ่ยที่รักเนื้อจะเป็นเนื้อแบบมูสมูสนะคะครีมครีมไปก็ไปคิดว่าเป็น physical ละกันค่ะ มันก็ไม่ได้ซึมไปสักทีเดียวแต่หน้ามันก็ลอยๆขาวๆวอกๆบ้างอะไรบ้าง สนนราคาอยู่ที่ประมาณ 700 กว่าบาทนะคะเป็นจำเลขท้ายไม่ได้แต่รู้มัน 700 กว่าตัวนี้ชอบมากๆเลย ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวเป็นทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนะคะว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไง เพราะตัวนี้ดีมากๆแบบ การันตีแบบปกติเป็นจะไม่ค่อยการันตีเรื่องกันแดดสักเท่าไหร่นะคะ แต่ตัวนี้ใช้จริงและใช้ตลอดเวลามากๆเลยในสุดของงานผิวๆแล้วก็เริ่มเข้าสู่ cosmetics ที่นะคะ The Balm Time Balm Concealer สี Medium นี่เองค่ะ ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าช่วงนี้หนังหน้าเปรมก็เริ่มดีขึ้นเหลือแค่รอยค่ะ ก็เลยแบบว่าเริ่มใช้คอนซีลเลอร์เบาๆแล้วก็ตบด้วยแป้งฝุ่นสวยๆนะคะ จริงๆตัวนี้มันมีฝาที่แบบเป็นพับด้วยแต่รู้สึกว่าการใช้ระบบนิ้วมือเนี่ยค่ะค่อนข้างดีแล้วก็อบอุ่นดีนะคะเวลาตบก็โป๊ะโป๊ะโป๊ะอะไรอย่างเงี้ยคือตัวนี้เปรมได้จากลักซอล่ามาเนาะตอนที่ซื้อมาครั้งที่ผ่านมาสักประมาณเดือนที่แล้วค่ะ ก็ดีค่ะใช้ตลอดเลยเพราะว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่แบบปกปิดระดับหนึ่งคือพอดีกับผิวเปรมเป๊ะๆเลยแล้วแบบมันปกปิดได้ตลอดทั้งวันค่ะ ราคาเหรอคะปกติมัน 600-700 ใช่ไหมคะแต่ซื้อในลักซอล่ามันลดประมาณ 30% 400 กว่าบาทค่ะ ก็ดูตามโปรนะมันอาจจะลดบ้างอะไรบ้างก็ลองไปดูมา swatch เนื้อสีกันบ้างอะไร เนื้อสีของน้องคอนซีลเลอร์ตัวนี้เป็นสีแบบประมาณ NC 30นะจ๊ะ และเกลี่ยง่ายค่ะ ก็เป็นเนื้อครีมเนาะมันก็ปกปิดแบบ full coverage อยู่แล้วอ่ะก็ไม่ต้องกลัวเรื่องการรอยสิวที่โผล่ออกมาระหว่างวัน ชอบมากไปสอยซะแพงนิดนึงไปจัดมาชีวิตจะดีๆ happy มาดูในส่วนของแป้งกันดีกว่านะคะ Jordana Pressed Powder สี 05 Classic Sand ค่ะ กรี๊ดมากๆเลยนะคะสำหรับน้องตัวนี้นะคะ เป็นแป้ง Press Powder หลายๆ คนเรียกน้องตัวนี้ว่าแป้งหน้าเด็กเด็กเด็ก เพราะอะไร เพราะเนื้อแป้งค่อนข้างเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งค่ะ ซึ่งเป็นช่วงนี้เป็นชอบมากๆเลยเอามาเซตแบบว่าลงคอนซีลเลอร์แล้วลงแป้งไปเลยมันเป็นแป้งที่แบบไม่เชิงปกปิดแต่ว่ามันให้ความเนียนระดับหนึ่งเลยแล้วแบบมันก็ไม่ได้โบกมากนะคะมันเป็นคล้ายแป้งฝุ่นนะคะ เนื้อแป้งจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เปรมใช้เบอร์ 05 นะคะ เพราะว่าผิวมันออกเข้มๆนิดนึง มันก็จะดูไม่ลอยจะดูแบบดูแทนๆโดยตลับอะค่ะ มันจะคล้ายๆแป้ง Physicians Formula นะ เท่าที่ดูไปดูมาละมันจะเป็นแบบนี้เลยตลับแบบนี้ เห็นปะแล้วก็เป็นตลับแบบนี้เวลาเปิดออกมามันก็จะเด้งๆแบบนี้เลย ไม่ต่างกันแบบนี้ เห็นปะแล้วก็มีพัฟเหมือนกันเลย ก็เป็น made in USA นะคะ อาจจะเป็นว่า QC ของที่อเมริกาอาจจะทำแป้งตลับอารมณ์ประมาณนี้หรือเปล่า แต่เปรมชอบมากๆเลย ซึ่งเปรมได้มาสักประมาณเดือนเมษายนค่ะ ใช้เรื่อยๆ ใช้ในการแต่งหน้าฟิตใช้ทำงาน เพราะว่าเป็นแป้งที่หยิบใช้ง่ายคือการใช้แป้งเปรมอาจไม่ได้ใช้พัฟนะคะ ราคาแป้งตัวนี้ 300 กว่าบาทไม่เกิน 400 แล้วแบบอาจจะมีโปรลดบ้างจะเหลือ 300 ต้นๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแปมแนะนำมากๆเลยมีขายที่ Eve and Boy ซื้อออนไลน์ได้ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแป้งน้องใหม่ที่เข้ามาในประเทศไทยเนาะ มาดูเนื้อแป้งสวอตกันดีกว่าค่ะ ด้วยความที่เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งค่ะอาจจะแบบรุ่ยๆนิดนึงนะคะ แต่เป็นชอบเนื้อแป้งมาก ซึ่งมันสีมันค่อยๆค่อยๆกลืนไปกับผิว มันก็ไม่ใช่translucent นะ แต่มันเป็นแป้งฝุ่นที่เป็นเนื้อเฉดสีเข้มๆนิดนึงในการเกลี่ยค่ะทำให้มันผิวเราดูglow แล้วก็ดูแน่นไปโดยปริยายนะคะ คุมมันไหมก็แล้วแต่สภาพผิวค่ะ ก็ไม่ได้เป็นเด่นเรื่องคุมมันมาก แต่เด่นเรื่องความเนียนแล้วก็ความหน้าเด็ก และเบาบางสำหรับผิวนะคะ ไปดูงานนี้กัน Wet n Wild Ultimate Brow Kit สี Ash Brown นี่เองค่ะ ในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาชีพจรลงเท้าอีฉันมากๆเลยค่ะ การที่มี palette เขียนคิ้วตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นรู้สึกว่าชีวิตดูดีดีขึ้นนิดนึง เพราะว่าเป็นเข้าสปาทำหน้าทำผิวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเช็ดเครื่องสำอางเป็นออกหมดเลย ซึ่งช่วงนี้ก็แบบอารมณ์แบบหน้าเปลือยไม่มีคิ้วเลยรู้สึกว่าตัวนี้ก็ตอนนั้นไปซื้อที่ Top Value เนาะมาลดราคาชอบมาก เหลือ 199 เอง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ตัวนี้ความปลาบปลื้มพิเศษอลังการงานสร้างปรีดาสุดๆนะคะ นี่เลย มีอายแชโดว์เขียนคิ้วถึง 3 สีค่ะ อย่างแรกเป็นสีแว็กซ์นะคะ ต่อมาเป็นสีน้ำตาลเทาๆ แล้วก็สีน้ำตาลเทาเข้มนี่เอง และมีกระจกตรงนี้ไม่ใช่นะคะ กระจกตรงนี้มันก็มีค่ะ แต่นางมี option เสริม ทระเดนนางมีกระจกจ้า มันเป็นอะไรที่เลอค่ามากๆเลยแบบ ปกติเราจะไม่มีที่เขียนคิ้วเป็นกระจกใหญ่ขนาดนี้ แล้วสามารถมันพับเก็บได้ คือมันโคตรโคตรเดิร์ดเลยแบบ เป็นอะไรที่แบบพกพาโคตรดีเลยแบบว่าไปก็เขียนคิ้วใช่ปะแล้วก็มีแบบมีแปรงเขียนคิ้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็พกได้เวลาแต่งในแท็กซี่ หรือว่าอยู่นอกสถานที่มันก็สามารถใช้ได้ง่ายมากๆเลยค่ะ และที่เป็นชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีน้องแหนบนี่เองค่ะ ก็ดึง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 ออกได้ในช่วงที่เราแบบว่าเฮ้ยคิ้วคิ้วมันรกมากๆเลยนะ ก็กำจัดออกไปเลยอะไรอย่างนี้ และแปรงเขียนคิ้วที่เขียนค่อนข้าง strong และดีมากๆ เดี๋ยวเปมจะลองมา test สีนะคะ โดยเปมจะใช้น้องแปรงตัวนี้แหละค่ะในการกรีด เปมจะไม่กรีดสีแว็กนะคะ เพราะว่ามันก็จะไม่เห็นอะไร ใช้เนื้ออายแชโดว์ทั่วไปค่ะเป็นเนื้ออายแชโดว์ที่ค่อนข้างติดทน หากใช้กับแว็กซ์แล้วก็จะติดทนตลอดทั้งวันค่ะ อย่างที่เปมใช้นั้นเดี๋ยวนี้ คิ้วนี้ใช้ Wet and Wild นะคะ ดีมากๆเลย เพราะว่านี้จะทำคลิปก็ต้องจัด Wet and Wild เพราะว่า pigment แน่น ถูกสมราคาแล้วแบบเป็นของถูกและดีที่เปมชอบมากๆเลยนะคะ มันไม่แพงซื้อแล้วสบายใจอ่ะก็ทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้นะ มันก็ดี ตบท้ายด้วย bronzer นะคะ W7 The Bronzer Matte Compact นี่เองค่ะ มีใครเคยได้ยินหรือยังคะน้องแบรนด์ตัวนี้ W7 แบรนด์ตัวนี้ค่ะจะมีขายเยอะแยะตามอินเทอร์เน็ตแล้วก็ Eve and Boy ค่ะ ซึ่งเป็นไปเดิน Eve and Boy ไปแบบอ้าวแต่ละ bronzer ปกติเป็นคนโรคบ้า bronzer มากๆเลย ก็เป็นเรื่องปกติว่าเป็นจะ คัดเลือก bronzer ที่เป็นปลาบปลื้มมาสำหรับคลิปนี้นะคะ มันก็จะเป็นเนื้อแบบนี้เลย เป็นความรู้สึกส่วนตัวว่าเป็นแป้งลูกโลกที่เป็น bronzer และสีเนื้อค่อนข้างเข้มมากๆเลย ราคาก็ไม่แพงมากค่ะ ประมาณ 200 ต้นๆ ถึง 200 ปลายๆ ก็แล้วแต่โปรโมชั่นเนาะเป็นซื้อ Eve and Boy แบบปลาบปลื้มปิติยินดียินดีมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นเนื้อ matte นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ favorite 6 ตัวของเดือนพฤษภาคมของเปรมนะ เปรมบอกเลยครับว่าเป็นตัวที่จัดแน่นจัดเต็มใช้ดีใช้ทุกวัน ใช้ตลอดเวลา every day every night every very well มากๆเลยนะคะชอบตัวไหนไปซื้อตัวไหนก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปของเปรมนะคะแต่ละตัวเปรมจะทิ้งลิงก์เว็บว่าเปรมซื้อที่ไหนมาบ้างเนาะเพื่อให้ทุกคนกดไปซื้อได้อย่างง่ายๆเลยแล้วก็เวลาจะได้ตัดปัญหาเรื่องการซื้อสินค้าที่ไหนคะที่ไหนถูกอะไรอย่างเงี้ยเปรมก็จะลงลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เปรมขอลาไปก่อนค่ะสำหรับ Favorite เดือนหน้าเป็นอะไรติดตามชมได้นะคะที่ pemikaz ตรงนี้แหละสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ bye bye.